สวัสดีค่ะสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่นะคะ เราอยู่ใน stream Ragnarok Classic เซิร์ฟเวอร์บาร์โฟเมดนะคะท่านอาจารย์เนยสวัสดีครับคุณอะไรอ่ะชัยรวัฒน์ชัย อาจารย์เนยนะตอนนี้เป็นเป็นครูสอนอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นหมอดู การ์ดเกินก็ไม่ drop เลย ทุกคนเราอยู่ที่วักวักนะคะ ก็คือเป็น map ที่ ที่อะไรที่เอาไว้เก็บเลเวลนะ ถ้าการ์ดตกเราก็จะได้ตังค์นะ แต่ว่ายังไม่ตก เดี๋ยวมีคนบอกว่าพูดเหมือนกั้นหายใจภูมิแพ้กำเริบหมอเนยแปดแปดแปดใช่ หมอเนยเฉยๆไม่มีเลขไม่ต้องมาให้หวย หมอเนย หมอดูนะคะ หมอดูทำนายทายทักนะ ฉันดูดวงฉันก็ผิดเหรอ ตำป่าเผ็ดกลาง ขอขนมจีนด้วย ฉันจะกินตำป่าไม่ใส่หอยไม่ใส่ปู นี่เขาเรียกตำป่าเหรอ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา donate ใหม่ขอบคุณมากค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ love ๆนะคะ ขอบคุณสำหรับค่าอาหารแมวนะคะ สรุปหมาล่ากินจนอ้วนนะ หมาล่าลูกพ่อ หมาล่าเป็นแมวกำพร้านะทุกคน ขาดพ่อ หมาล่าขาดพ่อ หิวข้าวมาก หิวจังเลยอะค่ะ ไม่ใช่หิวเราติดนิสัย คือกินชานมไปแล้วแก้วหนึ่งยังจะมากินนู่นกินนี่นะทุกคนว่าการ์ดจะ drop ไหมนึกว่าไม่หรอกสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมนะคะ ของวันวาเลนไทน์นะของ จี ดี ที นะทุกคน เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่แจกตั๋วหนังนะ แต่ต้องลุ้นนะคะ ต้องลุ้นว่าจะได้ไหมนะ แค่ แค่อะไร ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ก็แค่คอมเมนต์ แต่ถ้าคนมีคู่ก็คือโพสต์เรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับความรักใน อาร์ โอ ซี นะคะ แล้วก็โพสต์ลงใส่แฮชแท็กให้ถูกต้อง ไม่มีการ drop เลยอะฝากกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราอยู่ใน stream และก็เราคลาสสิกเซิร์ฟเวอร์บาร์โฟเมดนะคะทุกคน และนี่คือ และนี่คือการเก็บเลเวลที่ลุ้นการ์ด ใครจะโสดใครจะมีคู่ไม่สนนะเน้นกินอย่างเดียว คือกินเลยคือกินตอนนี้เลย อุ๊ย คลิปหมาล่า อ่า คลิปหมาล่าเห็นเห็นอะไรอะ เห็นซองซีอิ๊วเป็นขนมแมวทุกคน มีคนบอกว่าสงสารแมวเอ๋อไปหมดแล้วแมวไม่เอ๋อนะน้องเต็มนะคะ ขอแก้ข่าวตรงนี้นะ ถ้าพอจะเป็นพ่อหมาล่าเลือกพักโบนนโยบายสั่งชาเย็นแมวเลี้ยงให้หมาล่าบ่อยๆ พักไหนแจกชาเย็นก็พักนั้นแหละนะ โอเคปะ เออ นี่ทุกคนเนยทำเอ่อภาพไว้แล้วนะสำหรับ Ragnarok Valentine Day Event นะคะ เกมที่เรารักกับคนที่เรารักนะ เพราะบางครั้งความรัก เริ่มต้นจากหน้าจอนี้เลยเรียบเรียงเองเลยนะทุกคน ความรักของเราในโลก Ragnarok อาจไม่ได้เริ่มจากคนแต่เริ่มจากแมวตัวหนึ่ง หยอกหยอกครับ อืม ได้ก็เอาใช่ไหมหยอกได้ก็เอา อืม ทุกครั้งที่เราเปิดเกมน้องแมวจะมานั่งเฝ้าเป็นเพื่อนข้างๆ คอยดูเราฟาร์มให้กำลังใจตอนแพ้บอส บางวันน้องเหมือนจะเข้าใจถึงขั้นที่ไปช่วยขายของในมอ จริงๆน้องอะหาตังค่าขนมแมวโดยการไปขายของในมอลล็อกนะทุกคน ช่วยเราหาเงินในเกมแบบทาสแมวตัวจริงเลย คือก็คือแบบ นั่นแหละ คือเขาเข้าใจว่าเราต้องทำมาหากิน อ่า การมีแมวอยู่ข้างๆทำให้การเล่นเกมไม่เคยเหงา และยังพาเราไปเจอเพื่อนๆในเกมที่เป็นทาสแมวเหมือนกัน คุยเรื่องแมวนะ กลายเป็นมิตรภาพดีๆ และความทรงจำที่อบอุ่นยังยิ้มได้ทุกครั้งที่นึกถึง <laughs> วาเลนไทน์นี้อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นแมว ความรักเล็กๆที่อยู่ข้างจอก็ทำให้โลกของ Ragnarok ของเรา หวานขึ้นได้เสมอ <laughs> หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบแล้วก็ใส่แฮชแท็กนะ เออ ใส่แฮชแท็กแล้วก็ใส่รูปเข้าไปนะ เหมือนเนยนะ หวานเจี๊ยบนะ ความรักที่หวานเจี๊ยบ ฝากกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บางคนก็เจอแฟนในเกมนะ แต่ส่วนมากเจอแต่คู่กรณีนะ ในเกมนะ <laughs> คือวาเลนไทน์ เอฟ ซี อาจจะช็อกแป๊บหนึ่งในเรื่องของแบบ เฮ้ย ความรักในเกมเหรอ บางคนเจอแต่คู่กรณีในเกมนะ ไม่ค่อยเจอความรักอะไรประมาณนี้ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะ คือไลฟ์ไปไลฟ์มาแบบชาร์จแบตจนเต็มแล้วอะ เดิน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 ไปตีวักวักก่อน โอ้โห กราฟอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เห็นจะมีการ์ดเลยอ่ะ คือก้องเบอร์ยันตา คือตาเบลอมาก ทุกคนช่วงนี้คือแบบเลยนอนดึกมาก ไม่ได้นอนดึกหรอกเลยนอนเช้ามากเลยอ่ะ อืม หมาล่าเมียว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  หมาล่าไม่มานะ ใครที่ชอบดูหมาล่านะคะ ก็อย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แต่เนยงงมากเลยอ่ะเนยลงคลิปแบบรีวิว costume อันนี้ไปแบบไม่มีอะไรเลยนะ คือคนอื่นเขาจะรีวิวของเทพของเก่งอะไรเงี้ย แต่เราขอรีวิว costume แล้วกัน เพราะว่ามันน่ารักอะไรเงี้ย แล้วคนก็แบบว่าเมนว่าแบบ เออ เอ้ยไม่ใช่ดิคน save คลิปไปเยอะมาก คือทำเล่น คือทำเล่นเลย คือก็แค่อยากจะอวด costume ใหม่เฉยๆ แต่ว่าแบบคน คือ save ไปทำไม save ไปซื้อเหรอ หมาล่าหายไปไหนครับ หมาล่าอยู่แถวนี้ละค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายคอนเทนต์ต่อนะ <laughs> หมาล่าเจ้าพ่อคอนเทนต์นะ อ้าวสวัสดีคุณเบนซ์ด้วย โอ้ยสิบล้าน ทุกคน สิบล้านแล้ว เฮ้ย เฟซบุ๊กอัพแล้ว สี่จุดสอง ล้าน เจ็ดวัน สิบล้าน เจ็ดล้านยังน้อยไป ตอนนี้ปาไป สิบล้าน แล้วเดือนนี้เราจะต้อง engagement เท่าไหร่คะ สามสิบ ล้านค่ะ เป้าหมายของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้าน <laughs> เป้าหมายจริงๆอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านนี่แคปภาพให้ดูแป๊บนึง เฮ้ย ไหนจอ นี่ สิบ ล้าน ทุกคนเห็นไหม มันเบลอนะสีเขียว เย้ ได้กินชาเย็กทุกวันแน่เลย สิบ ล้านนะ การมีส่วนร่วม แปดแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะคะ แล้วก็ เจ็ด วันตอนนี้เพิ่มเป็น สี่จุดสอง ล้าน แต่ว่าเป้าหมายเราต้องการ หนึ่งร้อย ล้านนะคะ ให้ดีก็ประมาณ สามสิบ ล้าน เย้ มาล่าไปไหน เย้ มาฉลองความสำเร็จกันนะคะ กับน้องหมาล่า คือคิดอยู่ว่ามันจะถึงสิบล้านตอนไหนวะอะไรเงี้ย อุ้ย แมวนำโชคของแท้นะคะ เจ้าพ่อคอนเทนต์นะ เป้าหมายอยู่ที่หนึ่งร้อยล้าน <laughs> เยอะไปไหมอ่ะ แต่ว่าเนยคิดว่าเนยทำได้นะ แต่ว่าเนยต้องกินชาเย็นทุกวันนะทุกคน แต่วันนี้ไม่กิน วันนี้ก็คิดว่าเออไลฟ์สตรีมคอนเทนต์อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่วันไหนที่ทำคอนเทนต์ก็คือจัดเต็มค่ะ แต่เนยอ่ะจะไปควบคุมแมวให้มาถ่ายไม่ได้ อย่างบางทีรีวิวอะไรเงี้ยที่ติดต่อเข้ามาว่าแบบต้องควบคุมแมวอะไรเงี้ย ไม่ได้นะคะ ถ้าเขาไม่ถ่ายก็คือไม่ถ่าย อืม แล้วคอนเทนต์แมวอ่ะคือยากมาก คอนเทนต์ที่มัน mass อ่ะมันเป็นธรรมชาติของเขาจริงๆ คือเขาแสดงออกมาเป็นธรรมชาติของเขา แล้วพอเราจะไป fake ไปขายของอะไรเงี้ยมันไม่ได้ อืม เพราะฉะนั้นบางทีก็เลยไม่ค่อยรับเท่าไหร่ ขอสวยขอบคุณค่ะ ใช่ไหมล่ะ มันขาดอะไรอีกนะ มันขาดอะไรอีกหรือเปล่า คือตอนแรกอ่ะจะเอาคอสตูมตัวเล็ก แต่ว่า เนยก็ไม่ชอบอะไรเล็กๆอยู่แล้วอ่ะ เออ เนยก็เลยแบบตัดสินใจว่าแบบ เอ้ย เอาวันนี้ดีกว่า ตอนนี้ขาดตลาดแล้วมั้ง ขาดตลาดแล้วจริงๆ บางทีจะให้แบบไปรีวิวของเทพอะไรเงี้ยทำไม่ได้หรอก ทำได้แต่ว่าไม่คืออ่ะ คนฟังก็จะ เอ๊ะ อะไรวะอะไรเงี้ย แต่ว่ารีวิวคอสตูมได้อยู่ได้เสมอ ได้ตลอดกาล ได้ตลอดไป หม่าล่าต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ คือจิกตังแมวมาซื้อนะทุกคนประมาณเกือบ สามพัน ได้ ถ้าครบ หนึ่งร้อยล้านเราก็อาจจะได้ตังไปซื้อคอสตูมเยอะขึ้น นี่คือนโยบายการทำงานของเรา สำหรับคลิปเรียว อันนี้มันก็รวมอยู่ในคลิปเรียวใช่ปะ ก็คือเนยงงมาก เป็นแต่ไลฟ์สตรีมแหละที่ยอดวิวมันแบบ เดิมๆอ่ะ เนยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มัน มันไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะบอกได้ แต่อย่างอื่นก็คือดีหมด ดีหมด ยกเว้นสตรีมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็เรื่อยๆอ่ะ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะคะ ของ Ragnarok Classic คลาสสามก็ด้วยเนาะเออ ของ Ragnarok แหละ ขอเข้าไปดูแฮชแท็กสิว่า มีใครเล่นแล้วบ้าง อ้อม มีรู้จักกันในแชทด้วย รู้จักกันผ่านเกมและคุยกันในแชทแล้วก็ชอบกัน <laughs> สุดท้ายก็มาสารภาพว่าเธอเป็นผู้ชายครับ ความทรงจำและมิตรภาพดีๆ เจอกันสิบปีก่อนในเกมตอนนี้ยังเล่น อาร์ โอ ด้วยกัน ติดตามหมาล่าอยู่ค่ะมองแรงตลอด น้องจริงจังในการทำคอนเทนต์ทุกคนไม่เห็นหรอว่ากว่าจะได้ยอดวิวมาเป็นสิบล้านวิวมันไม่ใช่เรื่องง่าย คือจริงจังทุกขั้นตอน น้องไม่เคยมาเล่นๆ คือถ้ามาเล่นๆไม่ได้นะ ไม่ได้ขนมแมว ก็ไม่ได้ให้กินทุกรอบเลยทุกคน แต่ก็คือเขาอะเวลาเนยถือมือถืออะถ้าเขาไม่อยากให้ถ่ายเขาจะเมินหน้าอย่างเงี้ย แต่ถ้าให้ถ่ายได้ก็คือให้ถ่ายได้เวลาเขาอารมณ์ดีอะไรเงี้ย เอฟ ซี หมาล่าเยอะเหลือเกิน บางคนบอกว่าเฮ้ยเราไปแกล้งแมวหรือเปล่าแมวเลยหน้าตาแบบนั้น คือใครจะไปแกล้งมันได้นะ คือแม่เนยบอกว่าช่วยทำให้แมวแบบยิ้มหน่อยอะไรเงี้ย ดูเขาไม่ค่อยมีความสุขเลยตอนอยู่กับหนูอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าแม่รู้ได้ยังไง คือเขาอะ character เขาเป็นแบบนั้น แต่เขาเป็นแมวแบบว่า so cute น่ารักมันก็ทั่วๆไปอะคือ character เขาเป็นแบบนั้นก็คือโหด หน้าโหดอยู่ในโหมดคิตตี้ก็คือไม่กัด แต่ตึงเฉยๆ นั่นแหละ หมาล่าต้องให้สัมภาษณ์แล้วแหละ คือบางคนบอกว่าเฮ้ยหรือว่าเนยไม่ค่อยสนใจแมวเนยอ่ะไม่ใช่ไม่ไม่สนใจ ถ้าเนยดังกว่านี้มีดราม่าแน่ แต่ว่าทุกคนต้องรู้ว่าเนยอยู่บ้านยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วเวลาแค่สองสามชั่วโมงที่เนยดูซีรีส์แล้วน้องมากวนน่ะ ไม่ใช่ว่าเนยไม่สนใจน้อง คือเนยอยู่กับน้องตลอด คือมันอยากได้แค่ขนมแมวมันเลยแกล้งเนย คือตลกมากอยากได้ขนมแมวก็แบบ อนอัวเข้าใจป่ะที่ใส่แมวอ่ะ คือพอเราสนใจมันมันรำคาญนะแมวอ่ะ เขาก็จะแบบว่า feel แบบ ว่างก็ถ่ายคอนเทนต์ไม่ว่างก็มาเฝ้าเราอะไรเงี้ย สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะ เราอยู่ใน stream Ragnarok Classic เซิร์ฟเวอร์บาร์โฟเมดนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เลเวลไม่ขึ้นเลยเหรอหรือยังไง โอ้โห ขึ้นยากมาก ใครฟาร์มอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อุ้ยนึกว่าการจะดอกไม่มีเลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ